Anime World คลิปนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าตัวเดอิดาราครับทุกคนก่อนที่จะไปดู skill แล้วก็ damage ทั้งหมดนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันที่ stat พื้นฐานของเจ้าเดอิดารากันก่อนนะครับผมเจ้าเดอิดาราตัวนี้ครับทุกคนผมอัพเวลไม่เต็มนะทุกคนมาดูตรงที่เงินผมดิเหลืออยู่ 8,300 ขี้เกียจไปฟาร์มนะครับผมเล่นหลายเกมมากเลยนะทุกคนกว่าจะฟาร์มของได้แต่ละอย่างนะครับผมใช้ของค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะเจ้าเดอีดาราตัวนี้ผมรี stat โคตรสวยเลยทุกคน 115 106 85 นะครับผมมาดูกันที่ category นะทุกคน category ที่เล่นได้จริงๆ ก็จะมี Ninja Warrior นะครับผม Crimson Cloud Darkness นะทุกคน แล้วก็มีอีกไหมก็น่าจะมีอยู่2-3อย่างนะครับผมที่พอเล่นได้นะ มาดูในส่วนของ passive ครับทุกคนถ้าศัตรูแพ้ทางธาตุนะครับผมจะทำ damage ถึง 4 เท่าเลยนะครับผม Leader Skill ครับทุกคนบวก Artist Category ATK 100%ไม่เหมาะกับการเป็น Leader Skill นะครับผมมาดูที่ Stat นะทุกคน Attack จะอยู่ที่ 4,900 นะครับ Speed เร็วมากทุกคน 2.5 วินาทีครับ DPS โคตรเยอะครับ 1,975 ครับ ระยะแรงการโจมตีอยู่ที่ 53 ส่วนการวางตัวจะอยู่ที่ 1,530 ครับทุกคนตีไวมากแล้วก็ DPS ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับผมอาจจะเป็นตัวโกงอีกหนึ่งตัวก็ได้นะ ผมก็ยังไม่ได้ลองไปแตะอยู่เหมือนกันนะครับผมปะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับว่า skill แล้วก็ damage ทั้งหมดเนี่ยมันจะโหดแค่ไหนนะ ในส่วนของโมเดลครับทุกคนเป็นร่างไหนร่างหนึ่งเนี่ยผมน่าจะจำตอนที่มันแตกไม่ได้นะทุกคนว่ามันสู้กับใครนะครับผมโมเดลก็งั้นๆนะครับผมปะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill แล้วก็ damage กันดีกว่าเนาะ damage ครับทุกคนจะอยู่ที่ 11,000 นะครับผมการโจมตีแรกครับทุกคนโยนนกระเบิดออกไปนะครับผมแค่นั้นเลยนะค่อนข้างที่จะไม่มีความสวยงามเลยนะครับผมแต่โจมตีไวมากทุกคน 2.5 วินาทีนะครับผมเป็นรูปแบบ cone AOE นะ การโจมตีถัดไปครับทุกคนเป็น circle AOE ดิไม่ใช่ cone AOE นะครับผม การโจมตีที่ 2 ครับ สามารถตีตัวแอร์ได้ด้วยนะทุกคน damage จะอยู่ที่ 65,000 ครับ ส่วนระยะเวลาการโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 5 วินาทีนะทุกคนโยนระเบิดอ่องๆไปนะครับผมแค่นั้นเลยนะ การโจมตีถัดไปครับทุกคนมีไหมมีนะครับ เป็นรูปแบบ Full AOE นะทุกคน โอ้โห มันคือท่าอะไรวะทุกคนมันมีท่านี้ในการ์ตูนด้วยหรือท่ายักษ์แล้วก็ระเบิดรอบๆนะครับผมจำไม่เห็นได้เลยนะ การโจมตีถัดไปมีไหมไม่มีแล้วนะครับผมแต่มี ability พิเศษขึ้นมาซึ่งเอาไว้ก่อนนะครับ damage ครับทุกคนจะอยู่ที่ 291,000 ระยะเวลาการโจมตีจะอยู่ที่ 8.5 วินาทีนานโคตรๆเลยนะครับผมสามารถวางได้ทั้งหมด 4 ตัวแน่เลยผมว่าเอา 3 ตัวนะครับผมขายทิ้งไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามา buff นารูโตะเข้าไปครับทุกคนว่ามันจะ damage เท่าไหร่นะครับผม buff นารูโตะเข้าไปทุกคน damage จะอยู่ที่ 875,000 ครับ buff All for One เข้ามาอีกทีนึง Buff All for One ไปด้วยครับทุกคน damage จะอยู่ที่ 1,220,000นะครับผมใกล้ๆกับเจ้าอิทาจิเลยนะทุกคนอาจจะอ่อนกว่านิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าอิทาจิมันเป็นตัวเผาไฟนะทุกคนไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวเสริมๆนะครับน่าจะไม่ใช่ตัวหลักที่เอาไปลงเซตไหนเซตหนึ่งนะทุกคน มาดูในส่วนของ ability ครับทุกคนทำ damage ที่เราทำได้ทั้งหมดแก่ศัตรูที่อยู่ในระยะ range และก็ทำลาย unit ตัวนี้ 50M เอก็คือทำ damage แค่ 50 ล้านเดี๋ยวผมขอระเบิดหน่อยดิ ฟึบ ระเบิดครับ บึ้ม น่าจะประมาณ 50M จริงๆแหละทุกคน <laughs> แล้วก็ระเบิดทิ้งไปเลยนะครับผม เอ๋เดี๋ยวผมขอเก็บ damage ให้ได้สักประมาณ 2 billion ดีกว่าไหมทุกคนขอเก็บ damage ให้มันได้ 2 billion ก่อนครับแล้วเรามาดูกันว่า เดอิดาระตัวนี้มันจะระเบิด 2 billion ไหมนะ อันนี้ผมก็แปลมั่วๆอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 2.3 billion นะทุกคน แล้วเลือดของ creep อยู่ที่ 4.99 billion นะครับ เดี๋ยวเรามาลองระเบิดดูนะทุกคน ระเบิดไปครับ 50M จริงๆด้วยครับทุกคนถึงจะทำเป็น 10 billion แต่มันก็ไม่ระเบิดแรงขนาดนั้น นะครับผมค่อนข้างที่จะ กากนะทุกคนคือมันระเบิดแล้ว แล้วตัวก็หายไปด้วยซึ่ง ทำ damage แค่ 50M เองครับ คือสู้เราเอาตัว วางไปแล้วก็ตีแบบเฉยๆ น่าจะได้เยอะกว่า 50M นะทุกคน เพราะว่า damage มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมส่วน แถม passive ของมันก็ตีคูณ 4 damage นะ ถ้าเลือกเอาไปลงด่านที่มันถูกต้องนะครับผมห่วยนะทุกคนสำหรับ ability นะครับผมมันต้องปรับให้ damage เยอะกว่านี้ถ้า 50 billion ก็ใครมันจะกดวะแค่ค่าวางตัวมันก็ค่อนข้างที่จะแพงแล้วนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับเดอิดาระนะครับผมดีกว่าเบจิต้านิดนึงนะทุกคนที่ คือดีกว่าที่มัน damage เยอะนะครับผมแค่นั้นเลยนะทุกคนไม่ได้ต่างกับเบจิต้าเลยนะ ก็คงประมาณนี้ไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆครับ